จักรพันธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจักรพันธ์ พรนิมิตรจากกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนะครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตอภิปราย ในวาระนี้ในส่วนของ การปฏิรูปการศึกษานะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมเองผมคิดว่า ใน ความคืบหน้าหรือความก้าวหน้า ในการปฏิรูปการศึกษา ภายใต้รัฐบาลชุดนี้และต่อเนื่องจากรัฐบาลชุดที่แล้วผมคิดว่ามีความก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับแม้จะไม่ครบทุกด้านแต่ผมคิดว่าด้านที่สำคัญสำคัญเนี่ย มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมาก ผมขออนุญาตยกตัวอย่างใน2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกที่อยู่ในประเด็นปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปประเทศ ซึ่งเป็นการรายงานในรอบเดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องของการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยสิ่งที่สำคัญก็คือการจัดตั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่าขออนุญาตใช้ตัวย่อว่ากสศนะครับซึ่งก็ ตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี 60 ตั้งขึ้นในปี 2561 นะครับ ซึ่งจากกองทุนตรงนี้ก็จะมีสำนักงานกสศที่มาบริหารจัดการกองทุน ซึ่งในช่วง เมษาถึงมิถุนาที่ เป็นการรายงานในรอบนี้นะครับท่านประธานก็คงจะจำได้ว่าเป็นช่วงที่พวกเรากำลังอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิด -19 นะครับแล้วก็ ผู้ที่รับผลกระทบ กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งจากสถานการณ์โควิด -19 ก็คือกลุ่มที่เป็นเด็กเยาวชน ทั้งตั้งแต่เด็กปฐมวัยนะครับไปจนถึงนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา ซึ่งจากการจัดตั้งกองทุนกสศที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ย ทำให้ เรามีหน่วยงานหรือมีกลไกที่จะช่วย ในการที่จะลดผลกระทบ จากโควิด -19 ไปสู่กลุ่มเยาวชนและเด็กเล็กที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่ เผอิญว่าผมเองได้มีโอกาสทำหน้าที่แทนที่ประชุมแห่งนี้ในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 2564 ดังนั้นก็ได้รับทราบ ผลงานหรือว่ากิจกรรมที่กสศเนี่ยได้ดำเนินการในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เห็นว่ากสศได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานของภาครัฐในการที่จะไป รองรับ ไม่ให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเด็กๆที่อยู่ในวัยการศึกษา มีโครงการไปสู่ เด็กๆหลายกลุ่มนะครับตั้งแต่เด็กปฐมวัย นะครับถ้าท่านประธานจำได้ช่วงนั้นทุกอย่างปิดหมดล็อกดาวน์ แต่ว่า เด็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่หยุดการเจริญเติบโตได้นะครับเราต้องไม่ลืมว่า รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาเราก็มีโครงการที่จะอุดหนุนเรื่องของนมนะครับให้กับเด็กเล็กเรื่องของอาหารกลางวันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่สามารถที่จะหยุดได้ แม้จะเป็นช่วงโควิดตรงกันข้ามเราต้องเร่งที่จะพัฒนาหรือว่าส่งไปให้ถึงมือของเด็กๆกลุ่มนั้นนะครับก็ได้กสศเนี่ยในการที่จะช่วยเป็นกลไกอันหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากกลไกปกติที่รัฐบาลมีอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่น่าดีใจว่า ผมคิดว่าประเด็นนี้สำหรับเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาโดยผ่านกสศเนี่ยที่ประชุมสภาแห่งนี้ไม่มีการแบ่งแยกเรื่องฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเพราะว่าท่านประธานจะเห็นว่าในการพิจารณางบประมาณปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกสศเป็นหน่วยงาน หนึ่งในไม่กี่หน่วยงานที่ประชุมแห่งนี้มีมติที่จะอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้ประมาณ1,000 กว่าล้านบาทนะครับเพื่อทำให้กสศเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยเด็กได้มากขึ้นจากตัวเลขคร่าวๆในปี 63 เนี่ยช่วยอยู่ได้ประมาณ1ล้านคนก็สามารถเพิ่มได้เป็น1,300,000 คนในปี 64 ที่จะถึงนี้นะครับในสำหรับปีงบประมาณที่จะถึงนี้ดังนั้นก็คิดว่าเป็นประเด็นหลักประเด็นหนึ่งที่พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสภาชุดนี้เห็นความสำคัญตรงกันและเราก็เห็นว่ากสศเนี่ยจะเป็นนกลไกที่สำคัญที่ช่วยในเรื่องการปฏิรูปการศึกษาให้เกิดขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับถัดไปครับท่านประธานครับผมขออนุญาตไปที่ประเด็นซึ่งท่านรัฐมนตรี อนุชานาคาศัยเมื่อสักครู่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านได้ชี้แจงที่ประชุมว่าการรายงานต่อไปนี้เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของ การรายงานกิจกรรมปฏิรูปที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า Big Rock นะครับ ซึ่ง Big Rock ของด้านการศึกษาเนี่ย ก็มีอยู่2ประเด็นที่ผมอยากจะกล่าวถึงเป็นพิเศษ เรื่องแรกก็คือ การป้องกันเด็กและเยาวชนหลุดออกจากระบบการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งอันนี้สักครู่ผมพูดถึงเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำไปแล้วผมอยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของเด็กปฐมวัยสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายใน หัวข้อนี้ผมก็จะพูดเรื่องของเด็กปฐมวัยนะครับผมย้ำอีกครั้งว่า เรื่องของเด็กปฐมวัยเนี่ย ซึ่ง รัฐบาล ชุดนี้รวมทั้งต่อเนื่องมาจากรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลที่อนุมัติเรื่องของพรบ การพัฒนาเด็กปฐมวัย 2562 ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่เรามีการบูรณาการ เรื่องการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็ครบทุกมิติ และท่านประธานกับเพื่อนสมาชิกอาจจะต้องทราบว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบฉบับแรกที่ระบุชัดเจนว่าการศึกษาของเด็กปฐมวัยเนี่ย ถ้าหากว่าใครที่ไม่สามารถ จัดการศึกษาที่ ครบทุกมิติให้กับเด็กได้ก็คือทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์นะครับ ถ้าไม่สามารถจัดให้ครบทุกมิติ ที่ผมกล่าวมาได้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย แม้จะยังไม่มีบทลงโทษแต่ว่าก็ถือเป็นความผิดความหมายหมายความว่าไงครับท่านประธาน ผมขอยกตัวอย่างเมื่อช่วง เดือน ตุลาคมที่ผ่านมาที่เราปิดสมัยประชุมเนี่ยนะครับ ท่านประธานก็คงจะเห็นว่าเรามีข่าวดังข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ เด็ก ที่อยู่ใน วัยปฐมวัยนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นข่าวที่สะเทือนใจพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปที่เห็นคลิป นะครับเป็นการทำร้าย จากครู ไปที่กระทำต่อเด็กปฐมวัยนะฮะซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไม่เน้นให้ครบทุกกระบวนการทั้งเรื่องของอารมณ์จิตใจและร่างกายเนี่ยเราก็จะเห็นโรงเรียน หรือว่าสถานศึกษาเด็กเล็กเหล่านี้นะครับ บางครั้งก็จัดการศึกษาที่เน้นทางด้านวิชาการอย่างเดียว หรือบางแห่งก็อาจจะเน้นเรื่องการเลี้ยงเด็กอย่างเดียว โดยที่ ไม่มีความถูกต้องทางด้านวิชาการไปช่วยเนื่องจากขาด ผู้เชี่ยวชาญทางด้านออกแบบหลักสูตรบ้าง ครูพี่เลี้ยง หรือผู้ได้รับหน้าที่ดูแลเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการ ฝึกอบรม มาอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการบ้าง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้พอมีพรบพัฒนาเด็กปฐมวัยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ทำให้รัฐบาลสามารถที่จะ บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยเข้ามาอยู่ภายใต้องค์กรหรือภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการระดับชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งผมเข้าใจว่าท่านจะมอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมคิดว่ากลไกทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วเรื่องของเกณฑ์ในการพัฒนาเด็กเกณฑ์ในการพัฒนาครูที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กทุกอย่างครบหมดเพียงแต่ว่าเหตุที่ยังเกิดขึ้นก็เพราะว่าการที่นำนโยบายหรือนำเกณฑ์เหล่านี้ไปปฏิบัติใช้ ซึ่งต้องเข้าใจว่าในระดับการปฏิบัติงานเนี่ย ในระดับปฐมวัยเนี่ย ถูกแยกออกไปเป็นหลายสังกัดนะครับไม่ใช่อยู่เฉพาะกระทรวงศึกษาแต่ไปอยู่กับ องค์กรมการขออภัยนะครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยก็มีมากด้วยนะครับสำหรับสถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานพัฒนาเด็ก ปฐมวัยนะครับที่เป็นระดับอนุบาลหรือก่อนอนุบาลนะครับบางแห่งอยู่สังกัดสาธารณสุข กระจายไป 4-5 หน่วยงานนะครับดังนั้นการที่มีหน่วยงานที่เป็น บอร์ดอยู่ตรงกลางระดับชาติและมีผมอ่านคำให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เห็นมีดำริว่าอาจจะตั้งเป็นสำนักงานถาวรในการที่จะพัฒนาเด็กปฐมวัยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีที่จะทำให้การนำนโยบายหรือเกณฑ์หรือทุกอย่างที่วางกรอบไว้แล้วเนี่ยไปสู่ภาคปฏิบัติเพราะต้องยอมรับว่า สถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีความหลากหลายแตกต่างกันมากผลในการ ตรวจสอบคุณภาพปีล่าสุดของสำนักงานรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษาหรือที่เราเรียกว่าสมศเนี่ยซึ่งก็ตรวจเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็พบว่ามีไม่กี่แห่ง คือผลการประเมินคุณภาพที่อยู่ระดับดีเนี่ยน้อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของระบบการศึกษาในเด็กระดับเด็กปฐมวัยของเราดังนั้นเมื่อมีคณะกรรมการชุดนี้ที่เกิดจากรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับได้มาผลักดันตรงนี้ก็เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะต้องค่อยๆเบาบางลงและผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านนี้ สุดท้ายครับท่านประธานครับประเด็นเกี่ยวกับอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีอันนี้ขออนุญาต แสดงความเป็นห่วงนิดนึงเนื่องจากว่าอันนี้เป็นบิ๊กร็อกหรือสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญอันหนึ่งที่จัดไว้แต่ว่าในวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า ไม่ต้องพูดถึงทวิภาคีพูดถึงการจ้างงานปกติเนี่ยบริษัทเขาก็ไม่มีเงินจะจ้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทวิภาคีซึ่งช่วยเด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยนะครับ ให้มีงานทำไปด้วยเรียนไปด้วยระหว่างเรียนเนี่ยไม่ทราบว่าเรามีใครไปช่วยเขาหรือเปล่าครับเพราะว่า ดูเหมือนบริษัทต่างห้างร้านต่างๆที่เคยที่จะมีนโยบายที่จะขยายปริมาณ ขยายจำนวนรับเด็กเหล่านี้นะครับเพื่อเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเขาต้องตัดงบประมาณลงเพราะว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาดังนั้นผมก็ฝากตรงนี้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางคณะกรรมการปฏิรูปโดยตรงแต่ว่าเนื่องจากท่านทำหน้าที่ทางด้านการศึกษาทางด้านนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยเนื่องจากเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่ท่านต้องการนำไปเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการศึกษาของประเทศนะครับก็คงจะฝากไว้ใน 2-3 ประเด็นเพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับท่านสมา